ช่วงนี้นะครับหลายคนเนี่ยอาจเห็นข่าวกันแล้วโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐกับนายกอนุทินเพิ่งเซ็น MOU ที่มาเลเซียเรื่องแร่หายากหรือที่เรียกกันว่า Rare Earth Elements ฟังดูเหมือนนะครับเป็นเรื่องเทคนิคแต่จริงๆแล้วนะครับนี่คือเรื่องใหญ่ระดับโลกเลย เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ข้อตกลงทางการค้านะครับแต่มันคือการเดินเกมของสหรัฐนะครับที่จะดึงไทยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานโลกเพื่อลดการพึ่งพาจีนนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องรู้ก่อนว่าแร่หายากเนี่ยมันคืออะไร จริงๆแล้วนะครับมันไม่ได้หายากขนาดนั้น ในแบบที่ทั้งโลกเนี่ยหาไม่เจอหรอกนะครับ แต่มันคือหายากเพราะว่าการขุดและการแปรรูปเนี่ยมันยากเพราะว่าต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงและกระบวนการเนี่ยซับซ้อนแถมยังเสี่ยงต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากเลยนะครับ แร่พวกนี้ครับมีอยู่ประมาณ17ชนิดใช้ทำทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราเลยสมาร์ทโฟนรถยนต์ไฟฟ้าแผงโซลาร์เซลล์ ไปจนถึงอาวุธล้ำสมัยนะครับอย่างเครื่องบินรบ F-35 นะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าไม่มีแร่พวกนี้เนี่ยโลกเทคโนโลยีจะหยุดหมุนทันทีเลยนะครับ แล้วใครครองตลาดตอนนี้นะครับคำตอบคือจีนครับเพราะว่าจีนไม่ได้แค่ขุดเยอะที่สุดแต่ที่น่ากลัวกว่าคือจีนเนี่ยแปรรูปได้เกือบทั้งหมดบนโลกเลยนะครับ ข้อมูลจาก US Geological Survey บอกว่าจีนเนี่ยผลิตแร่หายากประมาณ 70% ของโลกและควบคุมการแปรรูปได้มากถึง 90% ส่วนสหรัฐนะครับผลิตได้เองแค่ 15% แถมยังต้องนำเข้า 80% จากจีนอีกต่างหากนั่นหมายความว่าแค่จีนหยุดส่งออกเนี่ยโลกก็ชะงักทันที จีนรู้จุดนี้ดีนะครับเลยใช้มันเป็นเครื่องมือทางการเมืองตั้งแต่ปี 2023 จีนเนี่ยครับเริ่มออกมาตรการจำกัดการส่งออกแร่สำคัญ เพื่อตอบโต้การคว่ำบาตรทางเทคโนโลยีของอเมริกามันเลยกลายเป็นสมรภูมิใหม่ของสงครามเทคโนโลยีเลยก็ว่าได้นะครับทีนี้พอสหรัฐนะครับเจอทางตันจากจีนนะ ก็เลยต้องหาพันธมิตรใหม่ ซึ่งต้องหาประเทศที่มีแร่หายากและพร้อมจะเข้าร่วมสร้างห่วงโซ่อุปทานใหม่แบบไม่ต้องง้อจีน แล้วทำไมถึงเป็นไทย เพราะไทยเรานะครับมีแร่หายากอยู่พอสมควรครับปี 2023 เนี่ยเราผลิตได้ประมาณ 7,100 ตันถือว่ามีศักยภาพพอตัวแถมเรายังอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ของอาเซียนใกล้จีนใกล้แหล่งขนส่งและมีเสถียรภาพทางการเมืองในระดับหนึ่ง ก็เลยเป็นเหตุผลนะครับที่สหรัฐเนี่ยเลือกไทยเป็นหนึ่งในฐานสำคัญในแผนลดพึ่งพาจีนด้านแร่หายากนะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่า แล้วในข้อตกลงนี้มีอะไรบ้าง MOU นะครับที่ทรัมป์อนุทินเซ็นกันเนี่ยมีสาระหลักๆอยู่4เรื่องครับ 1. การพัฒนาซัพพลายเชนร่วมกัน เพื่อให้การผลิตและการจัดส่งแร่หายากมีเสถียรภาพโปร่งใสและกระจายความเสี่ยงจากจีน 2. การส่งเสริมการลงทุนสหรัฐนะครับจะเปิดทางให้บริษัทอเมริกันมาลงทุนในไทยทั้งด้านการสำรวจขุดและแปรรูป 3. การถ่ายทอดเทคโนโลยีไทยนะครับจะได้โอกาสเรียนรู้เทคโนโลยีขั้นสูงได้ฝึกอบรมบุคลากรเพิ่มขีดความสามารถของเราเอง 4. การสร้างมูลค่าในประเทศแทนที่เราจะส่งออกแต่แร่ดิบเหมือนขายของถูกนะครับเราจะได้โอกาสสร้างโรงงานแปรรูปเองในไทย เพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วก็รายได้ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับนี่อาจจะเป็นดีลเปลี่ยนเกมของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ 1. เงินลงทุนจะไหลเข้าถ้าบริษัทอเมริกันเข้ามาในประเทศไทยนะครับ มันไม่ได้มีแค่เงิน แต่ยังมีเทคโนโลยีมาตรฐานและองค์ความรู้ที่จะยกระดับอุตสาหกรรมของเราเองนะครับ 2. เราได้ก้าวสู่การเป็นผู้ผลิตขั้นกลาง จากเดิมนะครับที่เราขายแต่แร่ดิบตอนนี้อาจมีโรงงานแปรรูปเกิดขึ้นในไทย เป็นขั้นตอนที่สร้างมูลค่าสูงมาก ซึ่งจีนนะครับครองอยู่ 90% ตอนนี้ 3. เชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมเป้าหมาย ถ้าเรามีแร่แปรรูปเองนะครับ ก็ช่วยต่อยอดกับอุตสาหกรรม EV ชิป และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ ที่รัฐบาลไทยนะครับผลักดันอยู่พอดี มันคือห่วงโซ่เดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ แน่นอนนะครับว่าไม่มีดีลไหนที่มีแต่ข้อดีหรอกนะครับ มันมาพร้อมกับความเสี่ยง2เรื่องเลยนะครับที่เราต้องคิดให้รอบคอบนะครับ 1. สิ่งแวดล้อม การทำเหมืองแร่หายากเนี่ยมีผลกระทบ หนักมากนะครับต่อดินและก็น้ำเพราะว่าต้องใช้สารเคมีอันตรายจำนวนมากและในแร่นะครับมักมีธาตุกัมมันตรังสีอย่างโทเรียมกับยูเรเนียมปนอยู่ด้วยถ้าไม่มีมาตรการจัดการให้ดีนะครับ จะกระทบต่อชุมชนรอบเหมืองทันทีเลย ซึ่งทางจุฬานะครับเคยศึกษาพบว่าการขออนุญาตทำเหมืองในไทยมันยากมากนะครับโดยเฉพาะถ้าอยู่ในพื้นที่ป่าต้นน้ำซึ่งสะท้อนว่าประเทศไทยเนี่ย ยังต้องคิดหนักระหว่างโอกาสทางเศรษฐกิจกับราคาที่ต้องจ่ายให้กับสิ่งแวดล้อม 2. เกมการเมืองมหาอำนาจ อย่าลืมนะครับว่าจีนเนี่ยมองเรื่องแร่หายากเป็นความมั่นคงระดับชาติ ถ้าไทยไปจับมือแน่นกับสหรัฐมากเกินไปก็อาจจะแรงกดดันจากจีนทั้งเศรษฐกิจการค้าหรือแม้แต่ทางการทูตเพราะจีนคือคู่ค้ารายใหญ่สุดของเรานะครับ ที่สำคัญเนี่ยจีนยังคงผูกขาดเทคโนโลยีการแปรรูปแร่ไว้เองนะครับ และตอนนี้ก็ประกาศห้ามส่งออกเทคโนโลยีด้านนี้แล้วหมายความว่าแม้เรานะครับจะได้ลงทุนจากสหรัฐแต่เรานะครับอาจจะติดขัดด้านเทคนิค และเทคโนโลยีอยู่ดี สุดท้ายแล้วนะครับ การที่ไทยเซ็น MOU กับสหรัฐครั้งนี้มันคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับเรากำลังก้าวสู่เกมภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกนะครับ ด้านหนึ่งนะครับมันคือโอกาสที่จะ ยกระดับเศรษฐกิจของไทยเข้าสู่ห่วงโซ่มูลค่าของเทคโนโลยีแห่งอนาคต แต่อีกด้านนะครับมันคือความเสี่ยงที่จะต้องเดินบนเส้นบางๆระหว่างสหรัฐกับจีนคำถามคือไทย จะบริหารความเสี่ยงนี้ยังไงนะครับเพื่อให้โอกาสเชิงยุทธศาสตร์ครั้งนี้กลายเป็นผลประโยชน์ระยะยาวของชาติไม่ใช่แค่เกมที่เราถูกเลือกให้เป็นหมากตัวหนึ่งนะครับในกระดานประเทศมหาอำนาจนะครับสุดท้ายนี้นะครับเรื่องแร่หายากเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเหมืองหรือว่าเทคโนโลยีนะครับแต่มันคือเรื่องของอนาคตของประเทศไทยเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะยืนอยู่ตรงไหนในโลกใบนี้ที่มีการแข่งขันกันด้วยทรัพยากรและก็เทคโนโลยี ท่านผู้ชมนะครับคิดว่าไทยเนี่ยควรเดินเกมยังไงดี จับมือแน่นกับสหรัฐเพื่อโอกาสใหม่ หรือว่ารักษาระยะกับจีนไว้ให้สมดุลนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีข่าวอัปเดตเรื่องเศรษฐกิจไว้แบบต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ